สวัสดีครับแฟนๆของ ANA-Digi ทางช่อง YouTube Channel มาพบกันอีกครั้งในช่วงแกะกล่องของเรา ซึ่งผมจะพาไปพบกับนาฬิการุ่นต่างๆ ที่น่าสนใจซึ่งอยู่ในตลาดเมืองไทย และก่อนที่จะไปดูการแกะกล่องในวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอทราบข่าวของการเปิดตัว Precieux ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์นาฬิกาทางเลือกหรือ Independent Watch ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักนาฬิกา ซึ่ง Precieux เป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาหลากหลายแบรนด์นะครับ แต่หนึ่งในนั้นมีชื่อแปลกๆ และถ้าไม่ได้มีการบอกกล่าวกันว่าเป็นชื่ออะไร ผมเชื่อว่าหลายคนเดาไม่ถูกแน่นอน นาฬิกาเรือนนั้นนะครับ เป็นแบรนด์ที่เรียกว่า บาโย ผมเคยมีโอกาสเจอกับแบรนด์ บาโย มาก่อนหน้านี้ในงานสิงคโปร์ Watch Fair นะครับ น่าจะราวๆปี สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจนะครับ มีราคาที่จับต้องได้กับสเปคที่ไม่เป็นรองใครเลยในตลาด และชื่อที่เห็นเป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือก็มาจากชื่อของผู้ก่อตั้งนั่นก็คือโทมัส บาโย ตรงนี้เป็นมากกว่าแบรนด์นะครับ เป็นการสานต่อตำนานนาฬิกาที่สืบสานมายาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ จากการหยั่งรากลึกในเขตนูชาแตลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โดยมีความเชื่อมโยงระหว่างตระกูลบาโยกับเรื่องราวของนาฬิกาที่เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า และสมาชิกในครอบครัวบาโยก็ฝากรอยประทับไว้ในโลกของการประดิษฐ์นาฬิกามากมายนะครับ จนมาถึงในปี สองพันสิบเก้า นะครับ โทมัส บาโยก็เปิดตัวแบรนด์ที่ชื่อว่าบาโยขึ้นมาอย่างเป็นทางการ บาโยมีคอลเลกชันนาฬิกาหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือรุ่น Chapter เซเว่น นะครับ ซึ่งเป็นนาฬิกาที่มีนิยามของความสมดุลที่ลงตัวระหว่าง สมรรถนะสูงสุดกับความหรูหราบนความเรียบง่าย คอลเลกชันนี้ถูกออกแบบมาให้พร้อมสำหรับทุกช่วงเวลาในชีวิตประจำวัน เปรียบเสมือนเป็นเครื่องประดับที่เหมาะสมกับผู้มีอิสระทางความคิดและชีวิตไลฟ์สไตล์ในเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่งอยู่เสมอ ด้วยตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ที่ผลิตจาก สแตนเลสสตีล สามารถปรับเข้ากับทุกข้อมือและทุกสไตล์ได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะอยู่ในออฟฟิศหรือว่าการใช้งานในกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ รูปแบบของตัวเรือนนะครับ เป็นลักษณะที่เรียกว่า Integrated Bracelet นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ผมมักจะพูดเสมอนะครับ ว่าเป็นตัวเรือนที่ปราบเซียนในการออกแบบ เพราะว่าตรงนี้ยากต่อการทำงานสำหรับทีมออกแบบ เพื่อสร้างสรรค์อะไรก็ตามให้ฉีกสไตล์จากสิ่งที่เคยมีอยู่ในตลาด เราเคยเห็นนะครับ ในตลาดนาฬิกาผู้คนส่วนใหญ่มักจะมีภาพจำของดีไซน์แบรนด์ดังอยู่ในหัวนะครับ ดังนั้นถ้าการออกแบบในสไตล์ที่ไม่ฉีกแนวออกไปจาก Integrated Bracelet ปกตินะครับ บอกได้เลยนะครับ คนมักจะชอบพูดว่าเป็นเวอร์ชัน Poor Man ของนาฬิการุ่นนั้นรุ่นนี้อยู่เสมอนะครับ แต่สำหรับ Bayo Chapter เซเว่น ทำได้ดีในแง่ของการออกแบบนะครับ เรียกว่าพลิกแนวแล้วก็เป็นแนวทางที่มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ตัวเรือนมีขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ อย่างที่กล่าวไป โดยในแง่ของเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างพอเหมาะและลงตัวนะครับสำหรับทุกขนาดข้อมือ ขณะที่สแตนเลสนะครับจะเป็นวัสดุหลักของการผลิตทั้งตัวเรือนและก็สาย ขอบตัวเรือนเป็นแบบบาง มีการขัดเงาและออกแบบให้เป็นแบบสิบเหลี่ยมนะครับ ดูลงตัว เช่นเดียวกับการเลือกวางเม็ดมะยมในตำแหน่งสี่นาฬิกา ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสไตล์ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นในนาฬิกาเดรสกึ่งสปอร์ตนะครับในการวางเม็ดมะยมที่อยู่ในตำแหน่งนี้สักเท่าไหร่ การขัดแต่งบนตัวเรือนและชิ้นงานถือว่าทำได้ดีนะครับ โดยใช้ลูกเล่นของการขัดเงาและลายซาตินสลับกันไปในชิ้นส่วนต่างๆของตัวนาฬิกานะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้ Chapter เซเว่น มีความหรูหรา มีมิติที่เวลาเล่นกับแสงนะครับ มีความลงตัวและก็ดูโดดเด่นมากขึ้น ส่วนทางเลือกในช่วงแรกนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีของหน้าปัดนะครับ โดยอ้างอิงสีสันของธรรมชาติที่อยู่รอบๆ แคว้นนูชาแตล ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของตระกูลบาโยในอดีต สำหรับสีสีที่ว่านะครับ ก็ประกอบไปด้วย Absolute Blue Frost Blue Deep Green และก็สีสุดท้ายนะครับก็คือ Jet Black ซึ่งบนพื้นผิวของตัวหน้าปัดมีการออกแบบให้มีลูกเล่น และเพิ่มมิติของสีสันเมื่อสัมผัสกับแสงด้วยลายซันเลย์ อีกทั้งยังใส่ลวดลายไล่ระดับที่ช่วยเน้นเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เป็นที่จดจำมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือการอัปเกรดและยกระดับกลไกอัตโนมัติให้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเที่ยงตรง และเพื่อรักษาคุณค่าและแนวทางของบาโย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในเมืองนูชาแตล แบรนด์จึงเลือกใช้การรับรองโครโนมิเตอร์จาก Observatoire Chronométrique de Genève นะครับที่ดำเนินการโดยมูลนิธิ Time Lab ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมาตรฐานที่เข้มงวดที่สุด โดยกลไกแต่ละเรือนจะได้รับการทดสอบแยกต่างหาก เพื่อให้มั่นใจได้ว่ามีความแม่นยำระดับ ลบสี่ ถึงบวกหก วินาทีต่อวัน ซึ่งเหนือกว่ามาตรฐานของนาฬิกากลไกทั่วไป อีกทั้งยังมีความทนทานต่ออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง แรงกระแทก และสนามแม่เหล็ก เพื่อความน่าเชื่อถือของประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ กลไกที่วางนะครับเป็นกลไกอัตโนมัติโซโพนะครับ พี ศูนย์ สอง สี่ ที่มีกำลังสำรอง สามสิบแปด ชั่วโมง อาจจะดูน้อยไปนิดนะครับสำหรับนาฬิกายุคปัจจุบัน แต่ตรงนี้ก็แลกมาด้วยความเที่ยงตรงในระดับสูง ซึ่งผมเชื่อว่าถูกใจคนรักนาฬิกาอย่างแน่นอน มาถึงคำถามสำคัญนะครับ แล้วสิ่งไหนที่ทำให้บายโยมีความน่าสนใจ ผมเชื่อว่าแต่ละท่านมีเป้าหมายในการรักนาฬิกาที่แตกต่างกันออกไป ส่วนตัวถ้าถามผมแบรนด์มีความสำคัญ แต่ก็ยังไม่เท่ากับตัวนาฬิกาและสิ่งที่อยู่ข้างใน ถ้าผมต้องเลือกบายโยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของตัวเอง ตรงนี้มีเหตุผลแน่นอนครับ อย่างแรกนะครับก็คือดีไซน์ที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นการฉีกแนวจาก Integrated Bracelet ที่เราเห็นอยู่ในตลาด แบรนด์มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง และอย่างที่สองนะครับ ความประณีตเกินราคาเมื่อมองจากการขัดแต่งและรายละเอียดที่เป็นส่วนประกอบของตัวนาฬิการุ่นนี้ ผมคิดว่าพวกเขาทำได้ดีมากนะครับ อย่างที่สามก็คือราคาที่จับต้องได้เมื่อเปรียบเทียบกับสเปคของกลไกนี้มีความเที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์ ซึ่งในตลาดนาฬิกากับราคาที่ข้าม สามหมื่นห้าพัน บาทมานิดๆเนี่ย ผมว่าตัวเลือกมีแบบนับนิ้วได้เลย และสุดท้ายนะครับ story ที่ปูพื้นให้แฟนๆเอาไว้คุยกันแบบปากต่อปาก บาโยตรงนี้มีนะครับ แม้ว่าแบรนด์จะเริ่มทำตลาดจริงจังไม่เกิน สิบ ปีก็ตาม ดังนั้นทางแบรนด์ควรจะสื่อสารและหาเรื่องราวให้ผู้รักนาฬิกาเนี่ยได้อ่านเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนะครับ ผมเชื่อว่าพอคนเริ่มอินและเริ่มรู้มากขึ้น คราวนี้คงไม่ต้องมานั่งอธิบายกันให้เหนื่อยในทุกครั้งที่ใครมาถามนะครับว่าบาโยคืออะไร Chapter เซเว่น มีจำหน่ายด้วยกัน สอง ทางเลือกของสายนะครับ แบบแรกก็คือสาย steel นะครับ มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และสายยางมีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ใครที่สนใจติดต่อได้ที่ Precieux นะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ได้เลย ตามรายละเอียดที่เห็นอยู่บนหน้าจอ สำหรับใครที่ต้องการสัมผัสเรือนจริงของบาโยนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าสัมผัสได้เป็นครั้งแรกในเมืองไทยได้แล้วนะครับ ที่ Pop Up Store ชั้น สอง ห้างเซ็นทรัลที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สำหรับการแกะกล่องในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ส่วนในคลิปหน้าจะมีอะไรโปรดติดตามกันต่อไปครับ สวัสดีครับ